อลวน ถนน หัวใจ เขียนโดย เฟื่องนคร 1 วันที่ 1 รถแท็กซี่สีส้มสด เคลื่อนตัวออกจากปั๊มแก๊สที่ตั้งอยู่บนถนนประดิพัทธ์ คนขับวัย 28 ปี พยายามปรับความรู้สึกของตัวเอง ว่ากำลังขับรถเพื่อประกอบสัมมาอาชีพ ใช่ขับรถกินลมชมวิวคุยกับสาวๆ เหมือนเช่นแต่ก่อน เมื่อปรับความรู้สึกแล้ว สายตาจากดวงตาที่มีแพขนหนาปกคลุม เหลือบมองอยู่ที่บริเวณข้างทาง ใจนั้นคิดว่า ใครจะเป็นคนประเดิมงานแรกในชีวิตนี้ เมื่อจะถึงป้ายรถเมล์ เขาชะลอความเร็ว เพราะมีมือขาวๆของสตรีร่างเล็ก แต่งตัวทันสมัยโบกเรียก เขายิ้มออกมา แต่ขณะที่รถจะถึงจุดหมาย แท็กซี่สีฟ้าสดอีกคัน กลับตัดหน้าจอดรับผู้โดยสารสาวสวยคนนั้นไปเสียก่อน ใบหน้าที่ยิ้มเพราะได้ของเล่นถูกใจ เริ่มเปลี่ยนเป็นบึ้งตึง นึกอยากเอาคืนโดยการบีบแตรไล่ แต่ลุงอินตาก็กำชับกำชามาว่า ถ้ามีกรณีแบบนี้ อย่าได้ใจร้อนวู่วาม ยิ่งถ้ามีลูกค้าด้วยแล้ว ยิ่งต้องเพิ่มสติสัมปชัญญะเป็น 2-3 เท่าตัว เมื่อระบายลมหายใจออกแรงๆหลายๆรอบ อารมณ์กรุ่นก็ค่อยๆจางหาย ขับมาเรื่อยๆ ลูกค้ารายแรกก็ใช้มือข้างซ้ายยกขึ้น ทีนี้เขามองกระจกดูข้างหลัง เมื่อเห็นไม่มีพวกชอบโฉบมาฉก เขาจึงชะลอรถแล้วจอดเทียบ ประตูรถด้านซ้ายด้านหน้าถูกดึงด้วยมือหนาทันที ผมจะไปบิ๊กซีลาดพร้าว คนขับพยักหน้ารับ พยายามนึกว่ามันอยู่ตรงไหน ถ้าลาดพร้าวก็ต้องวิ่งตรงไป แล้วหาป้ายคำว่าลาดพร้าว ที่เหลือก็ค่อยๆถามผู้โดยสารเอาว่าอยู่ตรงไหน เมื่อลูกค้าหนุ่มในชุดกางเกงสแล็ก เสื้อเชิ้ตแขนยาวสีชมพูอ่อน พับแขนถึงข้อศอก ขึ้นมานั่งบนรถแล้ว เขาก็ออกรถอย่างแผ่วเบา พยายามให้ลูกค้ารู้สึกนุ่มนวลดุจผ้าไหมให้ได้ รถติดจริง ลูกค้าที่นั่งอยู่ด้านหลังเริ่มชวนคุย ซึ่งเรื่องนี้ ลุงอินตาบอกนักหนาว่า เขาชวนคุยก็ตอบโต้ด้วยเรื่องที่เขาชวนคุย ไม่ใช่ไปหาเรื่องชวนเขาโต้ตอบเสียเอง บางทีเขาอาจจะรำคาญ บางรายถึงกับหัวเสียแล้วลงระหว่างทาง หรือถ้าหนักหน่อยก็อาจตะคอกกลับ ครับ เขาตอบได้เพียงแค่นั้น เพราะคิดว่าไม่จำเป็นต้องคุยอะไร น้อง ไม่กดมิเตอร์เหรอครับ เมื่อได้ยิน คนเพิ่งเป็นคนขับแท็กซี่มีท่าทีตกใจ ปุ่มไหนล่ะ เขาเหลือบตามองแล้วเอื้อมมือมากด ขณะที่รถกำลังวนเข้าถนนลาดพร้าว มือใหม่แน่ๆเลย ครับ วันนี้ได้กี่คนแล้ว กี่คนคือ เขาถามย้อนกลับไป คนรอฟังคำตอบด้านหลังลอบระบายลมหายใจ คล้ายกับว่าได้เจอกับคู่ต่อสู้ที่ไม่สมน้ำสมเนื้อ ก็เขาไม่มีเรื่องจะคุยนี่ ทำไมต้องถามด้วยว่ากี่คน แล้วถ้าได้ไม่กี่คน พี่แกจะรับผิดชอบค่าเช่าแท็กซี่ให้เหรอ หน้าตาดีนะ ไม่น่ามาขับแท็กซี่ เจอคำถามนี้เข้าไป เขาต้องระบายลมหายใจออกมาบ้าง แล้วจะเอาอย่างไรกัน คนขับหน้าตาไม่ดีก็กลัวจี้กลัวปล้น คนขับหน้าตาดี ก็
Sample complete. Ready to continue?